สวัสดีครับ ตู่ธรรมทำโกโก้ครับในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เห็นต้นโกโก้หลังบ้านไหมครับ ดกไหม ดกจริงๆนะครับ ต้นนี้ดกไหม ปึ๊บอ่า ดกครับเฉพาะสองต้นนี้ก็ปาเข้าไปร่วมๆห้าสิบกว่าลูกแล้วนะครับ เกือบเกือบร้อยลูกก็ได้นะครับไม่ได้นับลูกเนาะ แต่มีคอนเทนต์เมื่อเช้านี้ผมพูดไปก็ในส่วนของ โกโก้ติดลูกทั้งปีไหมบทพิสูจน์ยังไงได้บ้าง ก็ทำคลิปเรียวคลิปสั้นไปให้เรียบร้อยนะครับว่า จริงหรือไม่ว่าโกโก้ ติดลูกทั้งปี ก็อย่างนี้นะครับอ่ะ อันนี้ยังยังไม่สุกใช่ไหมฮะเต็มต้นอยู่เลย ครับเต็มต้นเลย นะครับ ปลายกิ่งปลายยอดเลยยังไม่สุกครับแต่ดูครับโคนต้นครับ ของปรับแสงอัตโนมัติประมาณนี้นะครับใช่ไหม นี่ลูกเล็กยัง ติดออกมาได้ไหมฮะติดดอกติดลูกออกมาใหม่ครับติดดอกติดลูกมาใหม่ นะครับติดดอกติดลูกมาใหม่รุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ ถ้าจับเวลาถ้านั่งจับเวลาจริงๆก็ไม่เกินสี่สิบห้าวันนะครับ ไม่เกินสี่สิบห้าวันก็จะติดดอกมายิ่งระบบนิเวศมันเหมาะสมในการเติบโตนะ นะครับความชื้นได้นะครับสภาพอากาศได้มันก็สามารถที่จะทำให้โกโก้ติดลูกทั้งปีได้เห็นไหมลูกข้างหลังก็มีเห็นไหมฮะ นี่ก็ลูกใหม่ครับ ผมพยายามปรับแสงด้วยนะเพราะว่าใช้กล้องมือถือถ่าย ก็ประมาณนี้เห็นไหมฮะ มีติดดอกใหม่ขึ้นมาตามโคนต้น จะไปตามตาดอก ตาดอกดูยากนะครับมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำนิดๆนะครับอยู่ใน ตามลำต้นเนี่ยนะครับ ประมาณนั้นนะ เพราะนั้นการปีนเก็บมันก็จะมีปัญหาเรื่องของ เอ่อโดนตาดอกเนาะตามกิ่งตามต้นนะครับเขาถึงมีวิธีการเก็บก็คือต้องใช้เคียวนะครับ เคียวเกาะนะครับหรือเวลาตัดตัดตัดลูกครับมันก็จะไม่บิดให้โดนตาดอกนะตาปุ่มดอกครับ ก็จะต้องใช้กรรไกรตัดเนาะนะครับดีที่สุดนะครับป้องกันการตาตาดอกบาดบอบช้ำ ก็ประมาณนี้ มาคุยกันนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ สภาวะการซื้อขายนะโกโก้เริ่มสุกก็โอ้โหเยอะครับใครไม่มีที่ขายลงประกาศเลยครับ แล้วมันจะมีคนแท็กหานะครับเดี๋ยวผมช่วยแชร์อีกทีหนึ่งนะครับถ้ายังไม่มีที่ขายถ้าจะอย่ารอผมนะครับตอนนี้ก็มีคนติดต่อมาหลายคนอยู่รอเพราะโปรเจกต์ค่อนข้างจะ เอ่อเรื่องเงินมันต้องใช้พร้อมกันทั้งหมดเยอะนะครับตอนนี้ก็มีแหล่งทุนอยู่ สองแหล่งแล้วที่เข้ามาสาม สามกับกับอีกก็คือประเทศจีนนะครับที่ติดต่อคุยติดต่อกันทุกวันนะครับติดต่อวงงานกันอยู่ทุกวันอยู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม ผมได้ติดตามทางแอฟริกาติดต่อเข้ามาอีกนะครับแล้วก็ ผู้มีต้องการใช้เมล็ดแห้งจำนวนเยอะนะครับผมมีแหล่งของแอฟริกาตอนนี้ผมให้เขาออก ใบในเรื่องของใบ cer ในเรื่องของคุณภาพอยู่นะครับก็วันนี้ได้คุยกันแล้วก็น่าจะประมาณวันพฤหัสจะได้นะครับเขามีอยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ตันนะครับที่สต็อกไว้นะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับราคาของแอฟริกาไม่สูงเสนอมาไม่ไม่ไม่แพงนะครับไม่แพงเหมือนในโกโก้ในประเทศไทย มันก็ต้องอยู่ที่คุณภาพประกอบด้วยเนาะนะครับบางทีผมอาจจะต้องได้เดินทางเข้าไปแอฟริกา ในในอนาคตไม่ใกล้ไม่ไกลนี้นะครับด้วยเพราะว่าที่โน่นให้ผมไปนะครับเป็น consult แล้วก็อาจจะไปร่วมทุนผมไม่เป็นทุนนะครับทางเขาจะเสนอตัวให้ผมไปเป็นคนประกอบการเพราะว่ารุ่นพ่อเขา อายุ ท่านท่านจากไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่อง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 บอกไว้ก่อนเนาะในแอฟริกาส่วนในประเทศอื่นๆเดี๋ยวผมก็ว่ากันอีกทีนึงหลักๆคือประเทศไทยเป็นเป็น main ก่อนนะครับตอนนี้นะครับเพราะเดี๋ยว ได้คุยกับทุนนะครับที่แหล่งทุนมาสามสองสามแห่งนะครับก็ เห็นพ้องพ้องกันว่า ประมาณนี้ที่จะดำเนินการเนาะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นข่าวดีที่ผมพูดไปก็รอประกาศเป็นทางการอีกทีนึงก็คือเรื่องของทาง โครงการหลวงนะครับโครงการหลวงที่ จะเปิดโรงงานนะครับแล้วก็เริ่มต้นที่สามจังหวัด ประเทศไทยนะครับ กล้องมันอาจจะช้านะครับเพราะกล้องมันร้อนนะครับมือถือผมร้อนแล้วมันทำให้กล้องเนี่ยมีปัญหาถ้าตัดก็ตัดไปเลยนะครับตัดไปเพราะว่ากล้องมันร้อนนะนะครับก็เห็นบรรยากาศก้นโกโก้หลังที่อยู่ด้านหลังผมเนาะนะครับ ก็ โครงการหลวง นะครับ ที่ประชุมจังหวัดน่านไปก็มีจังหวัดน่านเชียงรายเชียงใหม่นะครับที่ทราบนะครับ ก็รอประกาศเป็นทางการทีหนึ่งก็ ทำมูลค่าในการซื้อเข้าก็ค่อนข้างจะราคาสูงนะ เพราะว่าเป็น product ที่ออกมาเป็น product ที่มีมูลค่านะครับ เท่าที่ติดตามเมื่อก่อนคือสกัดยานะครับสกัดเอา butter ทำยาแต่เหลือสกัด butter มันก็ลงเหลือผงโกโก้ powder butter ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ butter powder เนี่ยนะครับ powder โดยเฉพาะ powder นะครับ ใน โรงงานยาสูบก็ใช้เยอะนะครับปีหนึ่งก็เดือนปีหนึ่งก็นำเข้ามาเป็นพันตันแล้วนะครับในในการที่จะอบยาสูบนะ นะครับประมาณนั้น โอ้มือถือผมร้อนจัดเลยนะครับเนี่ยมันก็ต้องรอ เมื่อเช้าลงคลิปไปนะครับมองเห็นตัวเองเลยคลิปที่เป็นโฆษณาของไทยประกันชีวิตนะครับมองมองก็ประมาณนี้คนคนบ้าเราบ้าก็บ้าจริงๆครับมีน้องคนหนึ่งน้องภคพลนะครับบอกว่าน้องนะพี่นึกว่าเป็นตัวน้องทำถ่ายโฆษณาเนาะนะครับ ก็ให้เห็นประมาณนี้เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเราสู้มาด้วยกันนะครับเราก็เห็นการติดตามพี่น้องโกโก้เรามานะครับเห็นว่า จากเมื่อก่อนนะครับเกิดปัญหาเยอะแยะมากมายแต่ตอนนี้เริ่มมีคลี่คลายและดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เราก็มีความภูมิใจในส่วนตรงนั้นนะครับแม้ว่าจะไม่เป็น เป็นรายได้กับทางเรานะครับแม้ไปหาพระน้องพระกพลก็ตามพี่ก็บอกตลอดว่า รออีกนิดครับ ทุกอย่างจะกลับไปหาน้องเองนะครับในฐานะเราเป็นผู้ให้มาก่อนใช่ไหมเหมือนโฆษณาของไทยประกันชีวิตนะครับจากที่ไม่มีอะไรทำได้มีความสุขบางทีให้ให้จนเหลือตัวตัวเองเหลือ เหลือไม่เหลือกินเลยก็ได้ก็ตามนะครับ กินข้าวกับน้ำปลานะครับให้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 แต่ได้ความสุขกลับคืนมาคือรอยยิ้มนะครับโอ้โหได้มันมูลค่าที่ตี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 ค่าไม่ได้อันนั้นคือสิ่งที่เราได้เห็นเนาะเหมือนกันครับตอนนี้ครับ จากที่เราไปสัมผัสกันหลายๆคนจนเขานำสามารถที่จะไปสร้างมูลค่าเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ต่อยอดอีกมากมายแล้วมีคนมาต่อยอดจากจากที่เราทำมามันก็ดีใจแล้วครับอันนั้นคือนี่แหละคือความสำเร็จที่ ประเมินค่าไม่ได้ ส่วนเราเองจะทำให้มีมูลค่าอยู่ที่ตัวเราที่จะทำให้เกิดขึ้นเนาะ ก็พยายามอยู่ตอนนี้พยายามอยู่หลายคนก็ว่าผมบ้าอยู่นะครับทำไมไม่ลุกไปทำอย่างอื่นไม่ไม่เปลี่ยนแปลงไปทำอย่างอื่นมาบ้าอยู่ตรงนี้มีคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาใน Facebook โอ้ ตื่นจากฝันสักที ไม่ใช่คอมเฟซบุ๊กนะในใน YouTube ตื่นจากฝันสักทีเขาไปไหนถึงไหนแล้ว ก็เขาไปอะครับแต่ผมต้องอยู่แบบนี้เพราะผมมีเป้าหมายของผมอยู่ผมต้องไปตามเป้าหมายเขาทำไมแล้วผมจะล้มเลิกไปทำไมเพราะผมทำมาแปดปีแล้วสิ่งที่ผมเห็นอยู่ก็มีอยู่ ทุนเขาก็บอกอยู่ว่าเสียดายตัวเสียดายในสิ่งที่ผมคิดไว้เพราะนั้นเขาเร่งเรื่องทุนเข้ามานะครับทุนเข้ามา เรามีหน้าที่ทำโครงสร้างให้ support กับแหล่งทุนที่เข้ามามากกว่าเนาะนะครับเห็นไหมฮะโกโก้มันติดลูกทั้งปี นะครับติดลูกทั้งปีทำไงให้มันติดสม่ำเสมอได้มีคุณภาพพัฒนาต่อยอดไปตรงนี้ไปครับ เช้าเออเมื่อ สักครู่ที่ก่อนจะทำ คลิปนี้ผมก็ได้ดูในของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับได้รับรางวัลในเรื่องของงานวิจัยเรื่องของ ระบบน้ำนะครับการคำนวณการใช้น้ำของพืชไม่ใช่โกโก้นะครับก็คือพืชผลผลไม้ผลของประเทศไทยก็ต่อยอดอีกเห็นไหมฮะดีใจครับเพราะผมจะไปสร้าง ศูนย์ center ใหญ่ที่ขอนแก่นอยู่แล้วก็จะได้เชื่อมต่อด้วยนะครับเห็นไหมฮะงานวิจัยไม่ได้ขึ้นหิ้งแล้วมันก็จะได้ขึ้นใช้เกิดใช้ประโยชน์ด้วยนะครับ ประมาณนี้ต่างคนต่างทำต่างคนต่างคิดครับมีแนวคิดแต่ไงที่เป็นทางทางที่ดีไม่เอารัดเอาเปรียบเป็นผลดีต่อสังคมเราก็ช่วยกันสนับสนุนผลักดันเนาะนะครับเห็นหลายๆคนได้ลงสวนหลายๆคนได้ไปซื้อผลผลิตหลายๆคนเติบโตขึ้นไปผมดีใจดีใจมากๆครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราอยากอยากให้เห็นอยู่แล้วเราจะจะไป เราจะไปกำกับให้เขาหยุดทำทำไมนะครับให้เขาทำต่อไปแต่คนไหนที่ เกิดปัญหาสร้างปัญหาหลายๆคนก็ ติดต่อมาหลังบ้านช่วยช่วยได้ไหมวิเคราะห์ได้ไหมคนนี้เป็นใครอะไรประมาณไหนยังไงถามผมมาผมก็บอกไปนะครับแต่เราไม่ไปประจานนะครับเราไม่ประจานเราก็จะบอกไปอย่างวันนี้คลิปหนึ่งมันเด้งขึ้นมา ไม่ใช่คลิปเลยครับโพสต์หนึ่งมันเด้งขึ้นมาเมื่อตอนอดีตครับมีการคนใช้คำนวณสูตรสำเร็จผมบอกว่ามันถ้าเกิดขึ้นจริงแล้วเป็นไปตามที่เขาโพสต์เขาพูดเขาคุยเนี่ยเอามาเป็นตัวอย่างได้เลยครับผมจะได้ช่วยผลักดันเนาะนะครับอันนี้ไม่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  กระแทกกระทันนะครับแต่ถ้ามันไม่เป็นจริงแล้วมันทำให้มีผลกระทบนะครับทำให้เกิด เป็นแค่ภาพฝันให้เกษตรกรแล้วก็มีความหวังแล้วก็กลายเป็นปัญหามันก็จะกลายเป็นเรื่องที่
สร้างก่อสร้างปัญหาระยะยาวเออเรื่องนึงครับมีทาง หนึ่งที่ติดต่อเข้ามาจากพร้าวนะครับ โรคในโกโก้อันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดนะครับคือผมไม่อยากให้เกิดการระบาดหนักกว่านี้นะครับ ผมไม่แน่ใจเพราะมันเป็นหลายๆมีมีความเป็นไปได้หลายๆอย่างนะครับแต่ผมฟันธงไปก่อนก็คือ เป็นแอนแทรคโนสกับไฟท็อป แต่แต่เนื้อข้างในนะครับมันเป็นเหมือนเชื้อราติดเข้าไปด้วยผมเชื่อว่ามันเป็นไฟท็อปเพราะนั้นรีบควบคุมการระบาดนะครับเพราะบางสวนตายทั้งสวนก็มีนะครับ เป็นไฟท็อปคือติดเข้าไปในเนื้อแล้วเมล็ดเนี่ยมันเอาไปทำอะไรไม่ได้นะครับทำปุ๋ยก็ยังมีความรับ ถ้าเราทำไม่ดีทำปุ๋ยไม่ดีมันจะกลายเป็นแพะเพาะแพร่ขยายเชื้ออีกก็นี่คือสิ่งหนึ่งนี่นะฮะภาครัฐที่ต้องมาช่วยเหลือคนที่ เกี่ยวข้องเรื่องของความรู้ต้องเข้ามาช่วยภาคเกษตรกรก็เรื่องนี้แหละครับเห็นไหมปล่อยให้เกษตรกรจัดการเองก็ไม่รู้เพราะไม่ใช่พืชท้องถิ่นเขาก็ไม่รู้ครับประสบการณ์ของคนปลูกก็มีมีไม่ถึงสิบปีเงี้ยครับแล้วก็วนรอบยังไม่เคยเจอปัญหามันก็ต้องหาคำถามแล้วหาคำตอบ ตัวนี้ต้องมาช่วยกันครับคนเจอปัญหาอะไรก็เอามาโพสต์หรือเอามา แท็กมาหาผมทางทางเฟซก็ได้นะครับมันจะมีคนช่วยตอบเรื่องนี้ด้วยเนาะ มันจะมีคนช่วยตอบเรื่องนี้ด้วยนะครับถามเป็นประเด็นก็มีคนช่วยไปอย่างอย่างเรื่องของ กระรอกกระแตกินใช่ไหมครับก็มีคนมาแชร์ประสบการณ์ว่าใช้ตัวไหนอยู่กับพืชชนิดอื่นใช้ได้ผลไหมอย่างก็ใช้ใน ทุเรียนก็ใช้ได้ผลประมาณนี้แล้วมันมีต้องมาคิดต่อครับว่ามันมีผลต่อมนุษย์ไหมผู้บริโภคไหมด้วยนะครับมันมีอะไรหลายอย่างประกอบกันเนาะนะครับก็มาช่วยกันประมาณนี้เพราะว่าปัญหาใหญ่เหมือนกันนะแล้วกระรอกกระรอกกระแตครับนะฮะกระรอกกระแตมันยังเหลือเป็นเปลือกที่เอามาใช้ประโยชน์ได้แต่ไฟท็อปเนี่ยนะครับ ถ้าจะเอามาทำปุ๋ยต้องมาทำอย่างอื่น เบ้นแต่ถ้าถ้าเป็นใช้ประโยชน์ที่ผมเคยแชร์ไปก็คือไอ้ผลแบบนี้ต้องเอาไปเข้าเป็น ถ่านแท่งครับก็คือถ่านไร้ควันเพราะมันฆ่าได้นะครับผ่านความร้อนที่สูงสูงมันก็ออกมาเป็นถ่าน หลังจากที่มันเชื้อมันตายเรียบร้อยก็เป็นถ่านถ่านตัวนี้ก็ไปทำเป็น ถ่านแท่งเห็นไหมฮะถึงจะจัดการได้แต่ถ้าเกษตรกรทั่วไปไม่รู้เห็นเป็นโรคแบบนี้เก็บไปทิ้งนอกสวนปรากฏว่าเชื้อมันยังอยู่มันก็ขยายแล้วก็แพร่กระจายไปอีกได้อย่างเงี้ยครับ อันนี้คือความน่าความน่าเป็นห่วงคือรู้เท่าไม่ถึงการ เนาะหรือเท่าไม่ถึงการเพราะแบบนี้มันเกิดขึ้นนะครับเก็บใส่ถุงมานะครับพร้อมกับผลสุกตัวอื่นที่ไม่ติดเชื้อครับ ปรากฏว่าไม่เกินสามวันนะครับส่งมาถึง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 แหล่งนะครับหรือกองรวมกันอยู่ครับ เชื้อเชื้อนี้แพร่กระจายไปทั้งถุงแล้วแพร่กระจายไปถุง ผลชนิดอื่นเอ้ยผลดีตัวอื่นด้วยที่อยู่ในในกองเดียวกันเนี่ยเจอมาแล้วนะครับปัญหาแบบนี้เพราะฉะนั้น อย่านิ่งเฉยอย่านิ่งเฉยถ้าเจอปัญหาแล้วไม่แน่ใจก็ สอบถามผู้รู้หรือผู้ที่เขารู้เขาก็จะมาตอบให้ นะครับ ก็แล้วตัวไหนที่มัน control หรือควบคุมครับก็ตัวกำจัดเชื้อรา หรือว่าไฟทอปเทอร่าหรือแอนแทรคโนสครับถามร้านเกษตรดังๆเขามีนะครับหรือ search หาใน Google ก็จะมีเนาะนะครับเชื้อไอตัวตัวตัวควบคุมนะครับถ้าเป็นสวนที่ทำอินทรีย์ ก็ control ด้วยไตรโคเดอร์มานะครับฉีดที่คุมทั้งสวนนะครับ มันจะอาจจะถ้ามันระบาดแล้วมันอาจจะเอาไม่อยู่นะครับมันอาจจะเอาไม่อยู่แต่ว่าถ้าป้องกันด้วย ในสวนนะครับเขาเขาเรียกว่าควบคุมระบบนิเวศก็หมั่นฉีดครับไตรโคเดอร์มานะครับอย่างน้อยเดือนละครั้งนะนะครับโดยเฉพาะช่วงเชื้อราช่วงความชื้นนี่มันมีครับเนาะ สิ่งที่ตามมาหลังจากนี้นะครับเข้าหน้าหนาวครับที่จะเจอปัญหาหนักที่เจอกันบ่อยก็คือราน้ำค้างนะครับ ราน้ำค้างที่มาปลายยอดสภาพอากาศเป็นเปลี่ยนปุ๊บ ยอดมันเกิดปัญหามันก็จะเกิดราน้ำค้างเข้ามาแล้วก็ลงท่อน้ำเลี้ยงครับเหมือนยืนต้นตายที่ผมพูดไปนั่นแหละครับที่ที่ที่พูดไปนั่นก็เป็นแบบนั้นนะครับราน้ำค้างมาเนาะโรคกิ่งแห้งใบแห้งครับ ไม่ง่ายนะหลายคนบอกว่าปลูกโกโก้มันง่ายไม่ใช่นะครับถ้าระบบนิเวศไม่ได้เจอหนักจริงๆครับแต่ถ้าระบบนิเวศมันได้มันง่ายสำหรับคนที่ที่อยู่ในแหล่งระบบนิเวศที่มันดีแล้วนะครับปัจจัยระบบนิเวศมันป้องกันตัวเองนะครับแต่มันแต่พื้นที่ที่มันเคยปลูกพืชไร่มาก่อนพืชที่มันระบบนิเวศมันเสียแล้วนะครับโอ้โห หลายคนถอดใจครับไถทิ้งตัดทิ้งไปเยอะนะครับเพราะว่ามันเอาไม่ไหว มันเอาไม่อยู่ครับ มันเอาไม่อยู่จริงๆประมาณนั้นนะครับเนี่ยคือสิ่งที่น่ากลัวเพราะนั้นการปลูกใหม่ คนที่บอกบอกจะปลูกปลูกใหม่นะครับ ศึกษาจาก จากท้องที่แล้วก็ต้องเข้าใจใน พื้นที่ของตัวเองว่ามีระบบนิเวศที่รองรับดีไหม นะครับก็นานาสาระประมาณนี้เนาะนะฮะนานาสาระประมาณนี้ผมว่าพื้นที่ในประเทศไทยยังปลูกโกโก้ยังไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะครับยังเหลือพื้นที่อีกเยอะที่อยากจะปลูกนะครับถ้ามันเกิดเกิดเป็นพืชที่เขาเรียกว่าพืช เศรษฐกิจจริงๆแล้วนะครับเนี่ย แผนที่ผมทำไว้เตรียมไว้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ด้วยนะครับและหลายคนที่คิดได้เหมือนอาจจะคิดดีกว่าผมดีก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็ ร่วมกันบูรณาการนะครับร่วมกันบูรณาการเนาะช่วยกันครับสำหรับพี่น้องชาวไทยครับ พบกันอีกคลิปหน้าครับคอนเทนต์ไหนว่ากันอีกที สวัสดีครับ